สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับพิงอีกแล้วนะคะ วันนี้พิงก็จะพาทุกคนมาดูมุมประดิษฐ์ประดอยของพิงค่ะ มุมนี้จะเป็นมุมที่สองของโต๊ะนะคะ ซึ่งมุมนี้นะคะ พิงก็จะเอาไว้ประดิษฐ์ประดอยตามชื่อเลยค่ะ ก็จะมีตั้งแต่ทำเคสยาดมเคสมือถือพวงกุญแจพวงกุญแจเรซินค่ะและสามถุงนี้ก็คืออุปกรณ์ในการทำเคสยาดมแล้วก็พวงกุญแจค่ะตอนนี้อุปกรณ์ในการทำผลงานพวงกุญแจเคสยาดมก็คือเยอะมากค่ะ
และ ค่ะ
แต่ยังไม่มีเวลาทำให้ทุกคนได้ดูเลยใครอยากดูพิงทำเคสยาดมไหมคะ
มี
ถ้าอยากดูคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลยนะคะ ถ้าคลิปนี้ยอดวิวถึง หนึ่งแสนเดี๋ยวเราจะมาทำเคสยาดมกัน วันนี้นะคะ
วัน
นอกจากพิงจะพาทุกคนมาทัวร์โต๊ะมุมประดิษฐ์ประดอยแล้วนะคะ เดี๋ยวพิงจะพาทุกคนมาเก็บอะไหล่ต่างๆ ที่พิงใช้ในงานประดิษฐ์ประดอยด้วยค่ะ ตอนนี้อะไหล่ที่พิงมีอยู่นะคะ
ค่ะ
ก็มีตั้งสามถุงใหญ่ๆเลยค่ะ และลิ้นชักคอนโดด้านหลังอันนี้ก็คือไม่พอใส่แล้วก็เลยไป
พิง
เอฟ ลิ้นชักคอนโดมาเพิ่มอีกหนึ่งอันค่ะ แต่ดูไปดูมาแล้วเหมือนว่าอะไหล่ของเรามันจะมีเยอะกว่านะคะ ซื้อมาแค่อันเดียวไม่น่าพอสงสัยต้องได้ไป เอฟ เพิ่มอีกตอนแรกที่สั่งลิ้นชักคอนโดไปเพิ่มหนึ่งอันนะคะ
อีก
ไม่คิดว่าตัวเองจะมีอะไหล่ในบ้านเยอะขนาดนี้นะคะ แต่พอลิ้นชักมาส่งปุ๊บเปิดดูอะไหล่ที่ตัวเองมีก็คือเยอะมากแม่ไหนวันนี้ลิ้นชักคอนโดที่เราซื้อมาก็มีแค่หนึ่งอัน
ใน
ซึ่งไม่พอกับการใส่ของที่เรามีทั้งหมดแน่นอนค่ะ วันนี้ก็เลยต้องมาเลือกใส่เฉพาะชิ้นใหญ่ๆก็พอสำหรับอุปกรณ์ที่เป็นชิ้นใหญ่ๆแบบนี้นะคะ เวลาที่พิงทำผลงานเนี่ยพิงก็จะทำเป็นพวกเคสมือถือหรือไม่ก็เคสกระจกค่ะและส่วนที่เป็นอะไหล่ชิ้นเล็กๆนะคะ
และ
พิงก็จะไว้ทำพวกเคสยาดมค่ะ หรือไม่ก็ทำเป็นกิ๊บติดผมไม่รู้ว่ามีใครเป็นแบบพิงหรือเปล่าว่าเวลาจัดของกระจุกกระจิกเนี่ยจะชอบจัดเป็นหมวดหมู่ให้น้องอยู่กันเป็นกลุ่มเป็นก้อนจะชอบจัดของเป็นหมวดหมู่แล้วก็ตามประเภทค่ะ
ไม่ พิง
เวลาที่เราหาของหรือเวลาหยิบใช้เนี่ยจะหยิบใช้ได้ง่ายๆ ที่พิงเริ่มสะสมของกระจุกกระจิกพวกนี้นะคะ
ตอน
พิงคิดอยู่นานเลยค่ะว่าพิงจะเอาอะไรใส่น้องดีให้น้องมองเห็นได้ชัดแล้วก็หยิบง่ายพิงก็ไปหาดู
พิง
reference นะคะ คนที่เขาชอบงานประดิษฐ์ประดอยอะค่ะเขาจัดห้องยังไงแล้วเขาเอาอะไรใส่อุปกรณ์ต่างๆพอไปเปิดดู
แล้ว
reference ของคนที่ชอบงานประดิษฐ์ประดอยหรือเก็บของกระจุกกระจิกอะค่ะเขาก็ใช้ลิ้นชักแบบนี้กันทุกคนเลย และนี่ก็คือมุมประดิษฐ์ประดอยของพิงนะคะ พอมีลิ้นชักสีขาวๆ clean clean minimal แบบนี้จะทำให้โต๊ะของเราดูสวยขึ้นมาเลยค่ะพิกัดลิ้นชักอยู่ที่ลิงก์ในแคปชั่นนะคะ